สวัสดีครับ ผมโตโต้ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถสวยๆ อีกหนึ่งคันกับเจ้า Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งหก GLE ห้าร้อย อี ครับ เดี๋ยวผมเล่าโปรไฟล์รถคันนี้ก่อน คันนี้เป็นรถเจ้าของเหมืองที่สระบุรีนะฮะ ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ แต่ว่าประวัติของรถคันนี้เนี่ย service มาครบแล้วนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยครับ ความจุอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสามเจ็ด หมายถึงลูกใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ช่วงล่างถุงลมก็เพิ่งเปลี่ยน ช่วงล่างเนี่ยเพิ่งทำชุดใหญ่เลยนะครับ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ โช้คทำมาเรียบร้อยพร้อมใช้ไฟ Daytime Running Light ก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวรถนะครับ แล้วก็ให้ดูภายในรถไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ทดลองการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะ ตัวนี้มัน สี่ร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ จะบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกไหมมากๆครับต้องใช้คำว่ามากๆนะครับ นี่ฮะท่านั่งผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ท่านั่งเนี่ยคือผมนั่งเนี่ยเบาะเนี่ยคือกระชับนะครับ แล้วก็เป็นการนั่งที่แบบรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้ memory นะฮะ memory เบาะทั้งซ้ายและขวา สาม ทิศทางเลย จริงๆ รถคันนี้ราคาแค่นี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ในการใช้งานเดินทางครอบคลุมหลายๆมิติเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของ GLE ห้าร้อย นะฮะ ก็มันจะมีตัวแบตเตอรี่นะฮะที่สูงขึ้นมา แต่ถามว่าบรรบรรทุกสัมภาระเนี่ยเพียงพอไหมในการใช้งานบอกเลยว่าเพียงพอเหลือเฟือนะครับ อันนี้เปิดปิดให้ดู ถุงลมอะไรเนี่ยที่แจ้งไปเบื้องต้นเลยครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์รถคันนี้สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ยางเนี่ยได้ยางเป็นปีใหม่ด้วยนะครับ ยางเป็นปียี่สิบสี่นะฮะ ตากล้องเป็นมือใหม่ต้องขออภัยนะฮะ เป็นลาย เอ เอ็ม จี เรียบร้อยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่คือสดๆด้นๆสดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ภายภายไอ้ตรงผู้โดยสารฝั่งด้านหน้านะครับ นี่ฮะ นี่รอบตัวรถนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟัง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องก่อน ถ้าตากล้องมือใหม่ pan ไม่เป็นยังไงต้องขออภัยนะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชมเลยครับ นี่ นี่ครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดสะอ้านนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะฮะ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้ผมพูดสดๆ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะฮะ เหงื่อแตกท่วมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับเคลื่อนให้ดูนะครับ เดี๋ยวตากล้องมาอยู่ข้างหลังไอ้มาอยู่ด้านข้างตากล้องมาอยู่ด้านข้างแล้วก็ถ่ายเทพบุตรคนนี้หน่อย แหมต้องใช้ว่าเทพบุตรเลย แซวๆนะฮะผบผมเองนะฮะเป็นคนถ่ายนะฮะ เครื่องเสียงก็ได้เป็น Harman Kardon นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมใส่เกียร์เดินหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ นุ่มเงียบนะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวถอยหลังนะครับเห็นไหมฮะตากล้องเนี่ยให้ให้คุณลูกค้าก็ดูหน่อยสิ นี่ฮะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยเห็นไหมครับ ผมว่าจริงๆการที่รถใหญ่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างเงี้ยมันทำให้มิติในการ ขับขี่มันทำให้รถดูเล็กนะจริงๆรถคันนี้มันไม่เล็กนะครับรถมันทัศนวิสัยในการขับขี่นี่มันสูงมากๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องมาให้ดูเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าการ service อะไรเอ่ยเนี่ยบอกเลยว่า สมบูรณ์อันนี้น้ำมันแจ้งเตือนใกล้จะหมดนะฮะเลขไมล์นะครับ สองแสน คืออย่าเพิ่งตกใจคือผมจะเป็นเกร็ดความรู้อย่างนี้ดีกว่าครับจากประสบการณ์นะฮะ รถที่ไมล์เยอะ แล้วผ่านการเปลี่ยนมาเนี่ยมันเหมือนเริ่มนับหนึ่งนะฮะอย่างเช่นแบตเตอรี่เนี่ยฮะอยู่ประจุอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสามเจ็ด ช่วงล่างถุงลมลมทำมาเรียบร้อย แต่สมมติอีกคันนึงไมล์หลักหมื่นหรือหลักแสนแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเท่ากับว่า มันเป็นเหมือนระเบิดเวลานะครับทีเนี้ยตรงนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณแล้วกันแต่ว่ารถเนี่ยคือเครื่องจักรถ้าดูแลถึง service ดีอ่ะคือจบเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ที่ผ่านการขายรถและใช้รถมาเนี่ยรถถ้าดูแลถึงเนี่ย ถ้าไม่ดูเลขไมล์เนี่ยบอกเลยว่า ไม่รู้แน่นอนนะฮะอย่างคันเนี้ยสมบูรณ์แน่นอนนะครับราคาก็ถูกที่สุดในตลาด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเบอร์โทรนะครับผมไม่ไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับบอกเลยแล้วกัน ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง แปด สอง แปด เก้า เก้า โตโต้โดยตรงนะครับขอบคุณที่สนใจนะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบตัวรถให้พี่เขาดูรอบตัวรถนี้ตากล้อง โอเค เดี๋ยวผมพูดก่อนก่อนเมื่อกี้บ๊ายบายไปแล้วไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวให้ตากล้องดูรอบตัวรถใช้เลยฮะเอ่อ กินเก่งฮะตากล้องกินเก่งหยอกนะฮะหยอกนี่ฮะ นี่ฮะนี่ผมถอยหลังนะฮะขออนุญาตนะครับนี่ฮะ ไฟ daytime running light อะไรก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับผมใส่ใหม่นะครับเรียบร้อยโอเค ขออนุญาตนะครับบอกอีกครั้งนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ